สวัสดีครับพี่น้อง เต้นเบิดคืนเลยเมื่อคืน ไม่ได้นอนสักคนเลยค่ะ เสียงอาจารย์บ่มี เจสแดกอาเทน อีแม่คอยกระสู้คัก สู้คักจูแน่ เต้นกันเบิดคืนเลยพี่น้องเอ้ย อยู่ได้จังใด
ย้ายตู้ไป
ย้ายตู้ ย้ายตู้ ด่วน ด่วน
ย้ายตู้ด่วน ย้ายตู้ด่วน
ล่าสุดให้ย้ายตู้ อันนี้กำลังนึ่งข้าวพี่น้อง นึ่งข้าวแล้วเฮ็ดกับข้าว ย่างตีนไก่ แล้วก็สิทอดปลา ย้ายตู้ก่อน
เปิดแล้วจมไปบ่ได้ บ่ต้องปิดนะ
บ่ปิดก็ได้ โยกมาโลด
เปิดแล้วจมไปบ่ได้บ่ บ่ต้องปิดนะ สบายดี
เปิดโลด เปิดโลดใน หามมานี่ ทางโลกก็เก็บขวด แม่ข้อยก็เก่งอีหลี แต่นั้นลูกเบิดคืน แต่ว่าพ่อใหญ่พุทธนี่นอกเมื่อคืนนี่ บ่ไหว พ่อใหญ่พุทธบ่ไหว มันก็เล่นเกมพี่น้องเอ้ย ทีมงานจุเพิ่น สามสี่คน บ่สู้แล้วไข่นะ เอาข้าวมานึ่งได้นี่
ไปกัน ไปกันหาโต๊ะนี่
อันนี้ก็สิเป็นน้ำข้าวปุ้น สิ คุณเอาอันน่ะเด้อ หนูสิอันไปซื้อข้าวมา ลุกนึ่งข้าวตี 4 พี่น้อง
ไปซื้อเอาหลายเด้อ ข้าวเย็นยังสองติ๊บ ซื้อเอาจักหน้อย แล้วเอาข้าวเย็นมา
ย่าเตามาที่เฮาก็ได้ ย่าเตานำตู้ยังวะ
ไฟตีนใหม่ ไฟใหม่ตีน โอ้ย หมกเลย
โอ้ย
มีแต่เด็กเด็กง่ายเตานำตู้
เอาย่างปลา เดี๋ยวขออนุญาตไปเสิร์ฟข้าวก่อนพี่น้อง แล้วจั่งสิมาต่อเนาะ
สบายดี
ยายตู้นี่แหละตาลาย โอ้ย ต้มไข่ ย่างไหมครับแขกพี่น้อง ช่วยกันคนละไม้ละมือ
ไอ้กอดแจว
ฮะ
ไอ้กอดแจว
เอ้ยคนเอากินกับจิ้งไก่ก่อนก็ได้
ปิดแฟลชแล้วค่ะ แจ้งแล้วแจ้งแล้วค่ะ
วันนี้ก็เปิดบางหนึ่งนี้
โอ้โหบ่ได้นอนใช่ไหมนี่
บ่ได้นอน
กินต้นย่างหรือว่าเธอนี่
ก็มีทองเดียวหั่นนะ
ฮะ
เบิ่งก่อน อันนี้อามีลวกแต่เมื่อเช้าตัวเด็ก แกงไก่มันกระดอก ย่อแค่พี่น้องเอ้ย น่าเชื่อยังลวกมึก ใบมะกรูดได้แล้ว เอาใส่มะกรูดเข้ามาสิข้ามันจะหมดเขา เบิร์ตเท่านี้ได้อาเอ้ย เก็บใบมะกรูดก่อนพี่น้อง
อย่ามันเก็บขยะนะ
กินหมดที่แตก
บ่กิน
แดกบ่แดก
บ่กินนะจะกินบ้า
แล้วจมอยากแดก มาซื้อให้เราก็บ่กิน โอ้ย ยังเนาะ พูนเอาขึ้นเทิงพูนขึ้นเทิงผมมันยังบ่ถึกดิน เออยังความ โอ้ย เจ็บแม่นดิ อันนี้ก็ร้านทรายพี่น้องก็น้องตัวโน่ ลุงไอเซิร์น รู้สึกวิ่งวิ่งมานี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนเห็นเนาะ ยายอิงก็ลวกมือพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ได้รับอยู่เมื่อคืนนี่
เราเป็นเดียวนะ ร้านจะปิ้งเลยแบบ คนมันแพง
ลวกหมึกเตรียมใส่ยอแขกเนาะ ใส่ผ้าขาว ยอแขก เฮาสิผูกแขนใส่ผ้าขาวเด้พี่น้องเอ้ย อุ่นแล้ว แกงไก่นะ ยังบ่ทันอุ่นติ ยังเย็นอยู่ นึกว่ามันน่าสิสุกแล้วนะ อาไข่นะ
สุกกะปรุงใส่น้ำอันเย็นไป
เอาดิสนะ เออ มันจับแนวนี้แหละ
บ่ได้โดยมาจ้างหอมแก้มมึงดู
20,000 ก็ได้หอมแก้มเนาะ โอ้ย สอน
มาอยู่หยังกับผัวหนูนะบ่ มาอยู่หยังกับผัวหนูนะ
ไป 20,000
เอาให้คุ้ม เอาให้คุ้ม
เอาไว้อีกแค่ 20,000 น่ะ สองเทื่อเนาะ เทื่อละ 20,000
เอาว่าเพื่อสิได้เงิน 500 คน 3 มื้อ
โอ้ย สั่นบักกะลอกตาเดียวเจ้าก็เหลือแหละ
คน 3 มื้อเด้อ
เจหนวดขึ้นแฮงพี่น้องเอ้ย
ของขึ้น บ่แม่นหีขึ้น หีขึ้นแฮง
ของขึ้นแฮงแล้วเจหนวดเนี่ย
บ่แถมเสียเงินแถมมันก็แจ้รถเสียอีก
เอาแจ้รถก็เหี่ย
แจ้รถก็เหี่ยว่าซั่น
โอ้ย ซัว
เจ๊ตันว่ะ
เบิ่งหากะละมัง หากะละมังมาใส่ไข่ก่อนพี่น้อง
เจ๊มาจังซี่ลงไปเอา
ตีนไก่ก็บ่ทันได้ลวกได้อ่า ตีนไก่ใส่น้ำ ลวกหมึกแล้ว กระทะมีใบเดียว บ่ได้เอาขึ้นมาเพิ่ม ปลาก็บ่หลายปานใดดอก ทอดคราวเดียว อันนี้สุกแล้ว ลวกสามเทื่อพอดีเบิดเนาะอ่ะ ต้มไข่ไว้ใส่พาอันขาวพี่น้อง พาขาวผูกแขน อันนี้คุณนาวมีเช็ดเหงื่อข้าวปุ้น มีกับข้าวกับหลายอย่างไปได้ดอก กุ้ง แกงไก่เนาะ แล้วก็อิหยัง ข้าวปุ้น ปลาหมึก กุ้ง แกงไก่ ข้าวปุ้น แล้วก็ตีนไก่ สามสี่อย่างนี่แหละ น้องโตโน่กับน้องกอดเก็บขยะ ตะเว็นก็ขึ้นงามๆ พี่น้องเอ้ย พู้น ตะเว็นขึ้นแล้ว แสงทองขอบฟ้า เก็บให้เบิดเด้อ เล็กๆ น้อยๆ ก็เก็บเบิดนะโน่เด้อ เดี๋ยวมันปลิวไปทั่วทีป นี่ๆๆ ข้างนี้ เก็บโลดแม่ทู่นะ เดี๋ยวเด็กน้อยมาเล่น ย่านมันปักหูปักตา ตัวอยู่ในแก๊สก็เอาออกมาเด้อ คันมีตัวอยู่ในแก๊สน่ะ แก๊สน่ะเอาไว้ เอาแต่เศษขยะ แก๊สน่ะเอาไว้เนาะ วันนี้ไว้ขอบนี่ ถ้ามันมีขยะในก็เอาออก แก๊ส 50 ไว้ขาย นี่ๆ สองสามอย่างนี่ นี่ หาแนวสากข่อย
เดี๋ยวเหล็กย่างตัวนั้นมันใหญ่ ใส่เตาตัวนั้น ไก่ย่างตัวนั้น มันบ่หลาย
น่ากินมากเลยพี่น้อง นั่งหลับบ่จักนะ หือ
บ่ บ่ได้หลับ
บ่ได้นอนพี่น้อง เมื่อคืนนี้บ่มีไผนอนเลย มีแต่พ่อใหญ่พุดผู้เดียวนอกนั้น ผู้บ่คือบ้านคือเมืองหมู่นั่น มันเมียเพราะว่าเด้าก้นเด้าดากอยู่เมียก็ได้
มาหาตอนเช้า
เพิ่นมาหาตอนเช้าอีก เผาอีกแล้ว
เจอของแท้
เจอของแท้ว่าซั่น แล้วหม้อสุดท้ายปะนี้มื้อ ปรุงแล้วมื้อหนึ่ง ตี 4 นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ไปปลุกอาดังกับเจ๊อิน <laughs> เจ๊อินต่วน เพิ่นให้หยัง
สิคั่วอันซี้นไก่ละ
เออ สิลาบ สิไปเบิ่งหวดข้าวก่อน อันนี้ก็บ่ทันได้ลวก เตาว่างไปแล้ว กระเพาะขึ้นแล้วเด้อปะนี่
มานะ ว่าหมู่จะหมดย่างเตานี่นะ
เอาไปเตาต่ำ ก็ย่างไปเตาสูงกว่านี้
เอาออก เอามาเตาต่ำพี่ ปลามันยังหลายโตเติบ
โอ้โห เอาเตามา เอานะ น้ำมาขึ้นตั้งนะมึง
สิย้ายเตามาใส่เตาหน่อย ยกน้ำไปขึ้นโต๊ะนี่
เตาตัวนั้นออกมา เตานี่บอก
นี่ เอานี่ออกไปใส่อันนั้น เอาปลานะมาใส่นี่
ไอ้สิลงเอาหม้อเนี่ย
เอาเล็บย่าง
หม้อยังเอา
หม้อ หม้อยมมันละ สิมาค้างลวกเส้นได้ มันอยู่พุ่นเบิด อยู่นี่บ่มี
เออ เดี๋ยวหนูลงไปเอา อาสี ลงไปเอาหม้อมาลวกเส้น ต้มน้ำลวกเส้น
ตอนแรกว่าข้อยว่าอยากเอาปลามาย่างเลยครับ ไข่แห้งโพด
เราไปชมกันเด้อเท่าเด้อ
ปลามาย่างเลย
บ่ เตาตัวนี้นะสิ ค้างหม้อสิลวกอันนั้น ลวกเส้น
เอาย่างตัวนี้บ่
ครับผม ว่าย่าง
โอเค โอเค
ยังบ่ได้อยู่นี่ก็ได้
ใช้ปีกไก่ตัวนี้ด้วยครับ
โอ้ย พอสิก็ไปกัน นาก็สิลวกไก่ เตรียมลาบ ปลานิลตึกมื้อวานนี่ ย่าง ทอด ยอแขกเนาะ โอเค พี่น้อง ได้เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ พี่น้อง ลงไปเอาหม้อก่อน เอาสิมาลวกเส้นเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องค่ะ ปกติก็ยังตีต่ออยู่ <laughs> เลิศนะ